ลาออกตอนนี้กับอยู่จนเกษียณจะได้บำนาญต่างกันเท่าไหร่ เคสนี้เขาบอกมาว่ารับราชการครบ สามสิบสาม ปี เป็นสมาชิกกบขเงินเดือน ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อีก เจ็ด ปีจะครบ หกสิบ ลาออกตอนนี้กับอยู่จนครบ หกสิบ ปีบำนาญต่างกันหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยก็เลยลองมาคิดดูว่าปีนี้นะครับก็คือเงินเดือน ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็คือเป็นตุลาคม หกเจ็ด ซึ่งเท่าที่ดูนะครับผมก็เลยลองมาคิดแบบกลาโหมดูนะครับว่าถ้ากลาโหมเนี่ยเงินเดือนเขาจะเพิ่มแบบตุลาเนี่ยเพิ่ม สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ หนึ่ง ขั้น ส่วนเมษาเนี่ยก็จะได้ หนึ่งจุดหก ขั้นนะครับอ่ะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือครึ่งขั้นนะครับก็คือจะได้ปีละ หนึ่งจุดห้า ขั้น อันนี้ก็ลองคิดย้อนกลับไปนะครับ ก็สำหรับในช่วงแรกนะครับก็จะได้ตัวเลขย้อนมา หกสิบ เดือนเนี่ยประมาณนี้ นะครับคิดย้อนกลับไปว่าอ่ะตุลาหนึ่งขั้นเมษาครึ่งขั้นคิดลดไปเรื่อยๆนะครับ เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย ในถ้าเกิดลาออกตอนนี้นะครับจะเฉลี่ยหกสิบเดือนก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน อายุราชการสามสิบสามปีเนี่ยจะได้บำนาญอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ สามหมื่นสามพัน ทีนี้ถ้าเกิดอยู่ไปเจ็ดปีนะครับอยู่ไปเจ็ดปีเนี่ยจะได้เวลาราชการนะครับสี่สิบปี แต่ว่าเงินเดือนนะครับมาดูเงินเดือนเงินเดือนเนี่ยก็ตุลาขึ้น สามจุดสอง ก็คือหนึ่งขั้นนะครับเมษาขึ้น หนึ่งจุดหก ก็คือครึ่งขั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและก็ ตันที่ เจ็ดหมื่นหกพัน อ่า เจ็ดหมื่นสามร้อยหกสิบ บาทนะครับตันอยู่ตรงนี้ประมาณช่วง สองถึงสาม ปีสุดท้ายนะครับ ในช่วงนี้ยังไม่ตัน ทีนี้เราก็เลยมาคิดคำนวณนะครับว่าเพิ่มมาแบบนี้แบบนี้เรื่อยๆเนี่ย ก็จะได้เฉลี่ยหกสิบเดือนนะครับอันนี้กรณีที่อยู่ถึงเกษียณนะครับ ถ้าได้สองขั้นบ่อยตัวเลขนี้ก็อาจจะ เจ็ดหมื่น นะครับสามร้อยหกสิบ บาทเต็มทั้งแท่งก็ได้นะครับอันนี้ก็ ต้องดูหน้างานทีหนึ่งนะครับว่าวันจริงๆจะเป็นยังไงแต่อันนี้ผมขออนุญาตคิด เมษาครึ่งขั้นตุลาหนึ่งขั้นไว้ก่อนนะครับดังนั้นเงินเดือนขั้นสุดท้ายนะครับเฉลี่ยหกสิบเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับเวลาราชการนะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเคสนี้นะครับถ้าอยู่จนถึงเกษียณนะครับจะได้บำนาญ สี่หมื่นแปดพัน นะครับก็คือเจ็ดปีเนี่ยทำให้บำนาญเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทแต่ถ้าเกิดเคสนี้ไม่เป็นสมาชิกกบขนะครับก็ ใช้เงินเดือนสุดท้ายนะครับ เจ็ดหมื่น นะครับคูณด้วยสี่สิบหารด้วยห้าสิบจะออกมาเป็น ห้าหมื่นหกพัน นะครับเกิดบำนาญส่วนต่างกันประมาณ แปดพัน บาทนะครับสำหรับเคสนี้ก็ จากที่เขาถามนะครับว่าถ้าออกตอนนี้ได้บำนาญ สามหมื่นสามพัน ถ้าอยู่จนถึงเกษียณได้บำนาญ สี่หมื่นแปดพัน เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่จะอยู่ต่อไปอีกเจ็ดปีก็ลองดูนะครับว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเราต้องทนทำงาน อย่างมีความสุขอีกเจ็ดปีนะครับแลกกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เราจะอยู่หลังเกษียณไปอีกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยเนี่ยผู้ชายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม หรือว่า เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบเจ็ด ราวๆนี้นะครับ ก็คือเราทนอีก เจ็ด ปีนะครับ อย่างมีความสุข เพื่อไปมีความสุขกว่าในวัยหลังเกษียณเนี่ยอีก สิบ กว่าปีนะครับ สิบ กว่าปี ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะไปตั้งแต่ตอนนี้ หรือว่าจะอยู่อีกสักนิดนึงนะครับ ทำงานต่อไปอีก เจ็ด ปี ก็ถ้าชอบคอนเทนต์ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ